นี่ก็จะเป็นการขันกรองน้ำมันเครื่อง mighty x นะครับ แต่อย่าตกใจนะครับ เพราะว่า วิดีโอนี้มันกลับด้านนะครับ มันกลับไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เนี่ยปกติแล้วมันก็อยู่ฝั่งเดิมของมันนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นกรองน้ำมันเครื่อง mighty x แล้วก็จะใช้ โซ่นะครับ กับเครื่องมือพิเศษเนี่ยที่ผมผลิตขึ้นมาเองนะครับโดยคลิปก่อนหน้านั้นผมก็ได้ลงไปแล้วนะครับ เห็นไหมเวลาเราใส่ก็ สามารถคล้องขึ้นมาได้ง่ายนะครับ อันนี้จะเป็นของที่ผมผลิตขึ้นมาเองครับ ก็จะใช้แค่โซ่จักรยานแล้วก็ เหล็กนะครับ เหล็กเส้นนี่แนะนำให้เป็น3หุ่นหรือว่า4หุ่นนะครับ แล้วก็ ตรงเหล็กกลมๆนั่นไปนั่นใครจะใช้ลูกบล็อกเก่าก็ได้นะครับเนี่ยมันก็สามารถขันออกได้นะครับ ก็ขอบอกไว้ก่อนนะว่าคลิปวิดีโอนี้มันเป็นภาพกลับด้านนะครับ อย่าสงสัยอย่าซีเรียสนะครับ ก็ไม่ดราม่ากันนะครับ ก็ใช้ ประแจครับขันออกได้เลยเห็นไหมจากนั้นก็ใช้มือหมุนออกด้วยง่าย ๆนะครับ ใช้วิธีนี้นะครับเนี่ย ถ้าใครไม่มีก็ต้องมุดไปข้างล่างนะครับ ไปขันข้างล่างครับ แล้วเพื่อนๆใช้วิธีแบบไหนถอดกันบ้างครับ ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับเอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ